ครับสวัสดีครับวันนี้จะพามา รักษาหมาที่มี อาการถูกยาเบื่อนะครับ ก็อย่างแรกก็ใช้เกลือป่นนะครับ
มามาจับจับให้หน่อยดิ
ละลายกับน้ำแบบ เข้มข้นนะครับประมาณหนึ่งช้อนกินข้าวนะครับ
หายใจมามาจับ
พูนๆเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็ น้ำประมาณสักครึ่งแก้วแค่พอละลายให้เข้มข้นนะครับ แล้วก็ทำการ กรอก ลงไปนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีอาการชักกระตุกหรือว่าเส้นกระตุกก็จะเริ่มลดลงนะครับ ก็พอทาน กินเกลือไปเกลือละลายน้ำไปสักพักก็จะมีอาการกระวนกระวายนะครับ เนื่องจากอาจจะเป็น ของฤทธิ์เกลือที่ไปเปลี่ยน ค่าของตัวยา เบื่อนะครับ ยาพิษนะครับ ก็จะทำให้เกิดอาการเหมือนหวาดระแวงครับ จะจะออกไปวิ่งนะครับ จะออกไปวิ่งแล้วก็จะออกไปถ่าย สักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวก็จะกลับเข้ามารับประทานกินน้ำนะครับ อาการก็จะดีขึ้นตามลำดับ แต่ตัวนี้ผมก็รักษาโดย ใช้ เกลือครับเป็นอย่างแรกนะครับ กรอกสองครั้งนะครับ ครั้งแรก แล้วก็ทิ้งระยะสักพักหนึ่งก็กรอกอีกครั้งหนึ่งโดยปริมาณ
อันนี้หัวใจยังเต้นแรงอยู่นะครับเหมือนเหนื่อยมาแล้วก็กินที่กินน้ำไปเยอะเลย
เกลือกับน้ำก็พอๆกันนะครับ
วิ่งเนอะเออใช่
แล้วก็ผมเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตที่แรกก็
ไอ้ที่กระตุกกระตุกก็ค่อยยังช่วยแล้วกิน เกลือไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะผสมกับน้ำประมาณหนึ่งหนึ่งแก้วนะครับ
อ่าอยู่ใน YouTube นะเขาบอกให้ให้ให้กินดื่มโซดานะครับ แต่ว่า
หนูสังเกตตูดมันมันมีอะไรเหลืองๆด้วย
หมาก็จะมีอาการดื่มไม่ค่อยได้ เพราะมันจะมีอาการซ่ามากนะครับ ก็
ไปขี้แตกมา
ให้ดื่มไปก็ไม่ไม่เต็มขวดนะครับ แต่ว่าเกลือนี่ผมไม่รู้ว่าได้มาจาก
นี่ก็ค่อยยังช่วยที่แรกก็น้ำลายฟูมปากนะครับ
ที่ไหนก็
ยิ้มเลยพ่อยิ้มเออ
เคยเคยรักษาอยู่ครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวจะซื้อไปซื้อโซดา
ก็เอามาลง YouTube เพื่อเป็นประโยชน์กับท่าน
ซื้อโซดามากรอกนะครับอันนี้ตัวนี้ชอบขับรถบนถนนนะครับเขาก็คงจะ
ผู้ชม นะครับ ที่รักหมา
ให้อาหารกินนะครับ
สำหรับตัวนี้นะครับก็ ชอบไปวิ่งขับรถเขานะครับเขาก็คง
ลิ้นลิ้นยังไม่ปกติดีนะครับ
จะแบบ ไม่เกลียดนะครับก็เลย
คงจะร้อนในนะครับยังไม่
นำ
ยังไม่หายนะ
ยาเบื่อมาวางใส่ไก่ไว้นะครับ ก็ ทุกท่านที่ถูกหมาข่วนนะครับก็
ใจก็ยังเต้นแรงอยู่นะครับตุ๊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 บ
ลองลองเปลี่ยนความคิดนะครับวางยาเบื่อก็ให้อาหารบ้างก็ได้นะครับแบบ
นี่
ไม่ต้องไปวางยาเบื่อสร้างบาป
กำลังไปซื้อ โซดานะ
กับตัวเองนะครับ ภาพที่มืดๆนี่นะครับ จะเป็นตอนช่วงตอนเย็นกลางคืนนะครับ อันนี้จะเป็นการกินยาเบื่อเที่ยวแรกนะครับพอรุ่งเช้ามาก็
มีอาการประสาทหลอนด้วยนะครับ
ไปกินยาเบื่อซ้ำอีกนะครับ
เลิกลักเลิกลัก
ภาพจากตอนต้นจะเป็นภาพ ช่วงเช้านะครับ